แน่นอน ต่อไปนี้คือบทความรีวิว 2025 Mercedes-Benz G63 AMG ความยาวประมาณ 800 คำเป็นภาพรีวิว 2025 Mercedes-Benz G63 AMG สมรรถนะระดับไฮเอนด์บนความหรูหราที่เอาจอต้านทาน Mercedes-Benz G-Class หรือที่รู้จักกันในชื่อ G-Wagon เป็นรถ SUV สุดหรูที่มีชื่อเสียงยาวนานนับ 10 ปี และในรุ่นล่าสุดอย่าง 2025 Mercedes AMG G63 ก็ยังคงรักษาความเป็นไอคอนด้านความแข็งแกร่งและหรูหรา พร้อมยกระดับด้วยเทคโนโลยีใหม่ การออกแบบที่ทันสมัยและสมรรถนะระดับซูเปอร์คาร์ภายใต้โลโก้การออกแบบภายนอก ทรงกล่องคลาสสิกแต่ทรงพลังแม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปี แต่ดีไซน์ทรงกล่องอันเป็นเอกลักษณ์ของ G-Class ก็ยังถูกเก็บไว้อย่างภาคภูมิโดยในรุ่นปี 2025 นี้ Mercedes-Benz ได้ทำการปรับดีไซน์เล็กน้อยให้ดูโมเดิร์นและโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น พร้อมกับเส้นสายที่เฉียบคมไฟหน้าแบบเลดทรงกลมและกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ Mercedes-Benz โดดเด่นอัลลอย AMG ขนาด 22 นิ้วและคาลิปเปอร์เบรกสีแดงเพิ่มความสปอร์ต ขณะที่ท่อไอเสียคู่ข้างรถยังคงไว้ซึ่งสไตล์เฉพาะของ G63 ที่บ่งบอกถึงพลังภายในได้อย่างชัดเจนในห้องโดยสารหรูหราทันสมัยและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีอเปิดประตูเข้าสู่ภายใน จะพบกับความหรูหราระดับ S-Class ที่มาพร้อมเบาะนั่งหุ้มหนังนาป้าอย่างดีปรับไฟฟ้าพร้อมระบบอุ่นและระบายอากาศ ตกแต่งด้วยลายคาร์บอนไฟเบอร์หรือไม้แบบหรูขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยที่จอคู่ขนาด 12.3 นิ้วทำหน้าที่ทั้งแสดงข้อมูลการขับขี่และควบคุมระบบอินโฟเทนเมนต์รองรับ Apple CarPlay Android Auto และระบบเสียง Burmester แบบ 3D ที่ให้เสียงรอบทิศทางระดับมอพลังระดับ AMG แรงบิดทะลุพีกระจายหลักของ G63 AMG ปี 2025 คือเครื่องยนต์เบนซิน V8 ขนาด 4.0 ลิตรทวินเทอร์โบให้พละกำลังสูงถึง 585 แรงม้า และแรงบิดมหาศาลที่ 850 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีด AMG SPEED SHIFTTCT ทำให้สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในเวลาเพียง 4.5 วินาที ซึ่งถือว่าน่าทึ่งมากสำหรับรถ SUV ที่มีน้ำหนักกว่า 2 ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ AMG Performance CMATIC บวกช่วยให้สามารถขับขี่ได้มั่นใจทั้งบนถนนเรียบและทางออฟโรด พร้อมด้วยโหมดการขับขี่หลากหลาย Comfort Sport Sport บวก Individual และ Tri มรรถนะออฟโรด พร้อมลุยทุกเส้นรถ G63 ยังคงเป็นรถที่ถูกออกแบบมาสำหรับการลุยด้วยระบบ Diff Lock ทั้ง 3 จุด หน้ากลางหลัง และระบบช่วงล่าง AMG Ride Control แบบ Adaptive Suspension ที่ปรับการตอบสนองตามสภาพพื้นถนนได้อย่างชาญฉลมไต่และมุมจักรของตัวรถก็ยังคงสูงมาก เหมาะกับการขับผ่านพื้นที่สมบุกสมบัน พร้อมด้วยระบบช่วยลงทางลาดชันและฟีเจอร์ช่วยเหลือผู้ขับขี่มากมาย เช่นกล้องรอบคัน 360 องศา และระบบเตือนการชนด้านหน้าคอโนโลยี และระบบคอวอ Mercedes-Benz ไม่เคยละเลยเรื่องความปลอดภัย G63 มาพร้อมระบบช่วยขับขี่จอฉริยะมากมาย เช่น Active Brake Assist ระบบเบรกอัตโนมัติ Blind Spot Assist ช่วยเตือนจุดอับสายตา Lane Keeping Assist ช่วยประคองรถให้อยู่ในเลน Adaptive Cruise Control DISTRONIC พร้อมฟังก์ชัน Stop and G Parking Assist พร้อมระบบช่วยจอดอัตโนมัติคาและความคุ้มครองราคาจำหน่ายของ 2025 Mercedes AMG G63 ในประเทศไทยคาดว่าอยู่ที่ราว 18-20 ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชันที่เลือกแม้จะเป็นราคาที่สูงแต่ก็ถือว่าคุ้มค่าสำหรับผู้ที่ต้องการรถ SUV สุดหรูที่มาพร้อมสมรรถนะระดับรถสปอร์ต ความแข็งแกร่งเหมือนรถทหารและดีไซน์ระดับต่อสรุป 2025 Mercedes AMG G63 คือการผสมผสานระหว่างความหรูหรา ความดุดัน และเทคโนโลยีล้ำสมัยอย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่สามารถใช้งานได้ทุกวัน และในขณะเดียวกันก็พร้อมลุยทุกเส้นทางด้วยสมรรถนะอันทรงพลังว่าจะจอดอยู่หน้าบ้าน หรือกำลังพุ่งทะยานบนไฮเวย์ G63 ก็ยังคงเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์แห่งสถานะและ